ไปไกลลูกยันด้ามันจะถูกกับลูก
แต่ว่ามันผักไทยมาตีตลาดนะฮ่องเต้เนี่ยเขาทำกำละ10 บาท
ถ้ากระเบื้องแจกกับเราสองคนอยู่เนาะ
เบื้องแตกกระดามเอา
เมียน มันจะได้คนดีออกมาใหญ่
เอาลงล่าง จ้ะ ลงขางนี่ตัว
ตู้อันเนี้ย
เอาไปเอากองไหน
ใส่ตู้อะ
เอากองใหญ่
บัตรพี่น้องเราเยอะ
ที่บ้าน8 คน
เอาไว้หันก้อนเองแซมไม้แล้วก่อนนะ เดี๋ยวต้นใหญ่ให้ออก
เจ้ามีเมียพร้อมที่ได้พี่สายเอ้ย
อาไก ตีคู่เลยนะตอนเนี้ยหมดงานยัง จะมีบวชอีกไหมเนี่ยจะบวชอีกรอบไหม
อยากบวชอยู่แล้ว
อยากบวชอีกแล้วตายแล้วนะปู่เอ้ย พวกจะบวชอีกแล้วนะครับ
อยากบวชแล้วแค่นั้นแหละหัวหน้าเอ้ย
เลี้ยงหลานให้โตเอาตัวรอดก่อนเด้อแล้วค่อยไปบวชใหม่ เนาะ
ร้อน
ต้นเด็กใหม่เป็นไง
ครับดีครับ
ใช้ได้เนาะ อันนี้นะปุ๋ยเขาอภินันทนาการมานะ ปุ๋ย ดูหลานเนาะแล้วก็เจ็บขาด้วย ถูกไหม ผมไม่มีเวลาดูให้
เอ็กซเรย์เฉลยบุรุยันไปเอ็กซเรย์ลองดู
มันแก่ เนาะ
มีเฉาะไปเลยไหม
ครับ ไอ้ตัวไหนที่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เพราะอะไรมันสั้น
ไม่สั้นมันไอ้แตก
มันแตก
มันแตก ตัดตรงนี้
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
นะ
มอบอ่ะ
เดี๋ยวจะมอบมอบก็มอบ
มันน่าเกลียด
ได้
ตรงนี้มันแคบแต่ตรงนี้มันกว้าง
ครับอย่างนั้นเอาไปแถบนึงก่อนเนาะให้ติดก่อนเนาะ
เดี๋ยวมอบลองข้างๆเลย
ครับ
ไม้ตัวนี้เนี่ยมอบมัน
ครับก็มอบเนี่ยเนาะ
ไม้บาง
ครับครับ
ต้นเอาเนี่ยเอามาอยู่ค่ะเนี่ยโต ที่วางชาม
ครับเดี๋ยวทำครับเดี๋ยวทำให้
จ้ะ
เดี๋ยวต้นก็ทำให้
ชาม
อยากได้อะไรบอกเลย
น้ำสไลด์น้ำดี
เรามีซิงค์ให้ด้วยครับ
เหรอ
ซิงค์เห็นไหม
อยากได้อะไรบอกเลยใช่ไหม
นี่เห็นซิงค์ไหม
เออทำซิงค์ตัวนั้น
เห็นซิงค์ไหม
ล้างจาน
นะเดี๋ยวเราขึ้นแค่ทำซิงค์ให้เลยสองตัวให้เลยให้สองตัวเลยครับซ้ายขวาเลย นะครับทำซิงค์คู่ให้เลยครับ
ตรงนี้น่าจะมีคนรับผิดชอบหนึ่งคนนะ
ทำ
สามครับ
ให้เอี่ยมตลอดเวลา
สามสาม
มันจะได้ว่ากันถูก
สาม
ถ้ามันสกปรกอ่ะ
เออให้เข้ามากันเยอะๆก่อนค่อยเลือก
สามคนครับ
ใครจะรับหน้าที่
ใช่ไหมเลือกเสร็จแล้วก็หนึ่งมึงสองกูซะทุกที
มันไม่ต้องครับ หนึ่งสอง ครับสองคน
หนึ่งมึงสองกู
ครับ นี่ก็เตรียม
ไหนก็หนึ่งมึงสองกู
ตัวเขาทำเตรียมอะไรเนี่ย
อ๋อก็ทำไว้ที่ล้างจานค่ะ
ทำอะไรนะ
ทำไว้ที่ล้างจานแล้วก็ทำกับข้าว
อ๋อส่วนหนึ่งของโรงครัวโรงอาหารเราเนาะเตรียมไว้เตรียมกับข้าวเก็บกับข้าวเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวตู้เย็นให้หนึ่งตู้
หัวหน้า จะดูอะไรที่มันกันแมลงวันให้เนาะ
ค่ะ
นี่เราก็จะทำขยะนะครับเศษอาหาร
เดียวนี้มาแบ่งข่อยมันได้
ถุงพลาสติกอะไรเงี้ยแยกให้มันดี
นี่นะครับยังไงตู้เย็นที่เราใช้
ค่ะ
นะครับ ไอ้พลอย เหนื่อยไหม
ไม่
มันเนาะสนุกดี มาทุกวันเลย
ไอ้พลอยมาแรกทำอะไรได้เป็นนะ
พลอยตอนแรก
แดดก็เดินไม่ได้
แดดกระโดนไม่ได้เดี๋ยวนี้เริ่มแข็งแรงแล้ว
เดินแทบจะล้ม จริง
เริ่มแข็งแรงแล้ว
ตอนนี้เริ่มคล่องแล้วนะ
เริ่มคล่อง
ทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหม
ครับ
ออกกำลัง
ทีนี้ก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ
ก่อนอันตราย แต่ก่อนนะไปหาหมอบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
กลัวหัวหน้าไม่ให้ตังค์ เลยแข็งแรงเลย
ใช่
<laughs>
เดินหน้า
ก็เตรียมเป็น ที่ล้างจานล้างอาหารนะครับ เศษอาหารก็จะถูกแบ่งนะครับว่าเป็นอาหารเศษอาหารที่เอาไป
ไป จะมาทำอะไรบอก
บดเป็นอาหารสัตว์ได้อบแห้งบดเป็นอาหารสัตว์ได้
อยู่กับเมีย ถ้าเมียอยู่แล้วใครก็ตาย
ไอตัวที่เอาไปหมักเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนได้ไอตัวที่จะต้องคัดแยกทิ้ง
ยังไม่ได้ออกตลาดเลย
กำจัด นะครับ นี่ก็เป็นคนงานในไร่เรานะครับก็ค่อยๆทำกันไปนะครับตาม แรงงานที่มีนะครับ อย่างที่เรามีเนี่ยเราขาดครับแต่ก็ได้รับการสนับสนุนมาจาก
กินแซ่บอยู่เดี๋ยวก็มองอย่างนี้ก็ไม่แซ่บละ
ผู้ที่มีอุดมการณ์นะครับผู้ที่มองเห็นความสำคัญของเกษตรอินทรีย์
เขาเรียกพัน จำปาดะหรืออะไร พันหยัง
คือความมั่นคงของมนุษย์ ก็สนับสนุนช่วยเหลือเรามานะครับ
จำปาดะจ้า
แล้วก็เรายังไม่มีทุนหรืองบสนับสนุนใดๆที่เป็นกิจจลักษณะนะครับ สิ่งที่เราใช้อยู่นะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าไฟฟ้านะครับการจัดนู่นจัดนี่ซื้อนู่นซื้อนี่เข้ามาเพื่อการก่อสร้างดำเนินการก็มาจากผลผลิตของเรานะครับ จากเงินลงทุนของพวกเราเองนะครับที่เอาไปซื้อเมล็ดผักแล้วก็เอามาเรียนรู้ในการปลูกเพาะ นะครับขยาย ให้มันเกิดเป็นมูลค่ารายได้นะครับแล้วก็เอาส่วนที่มันเป็นต้นทุนเนี่ยเอาไปลงทุนต่อนะครับส่วนที่เป็นกำไรก็เอามาจ่ายค่าน้ำมันรถ นะครับเอามาจ่ายค่าไฟฟ้า เอามาจ่ายค่าอาหารหรือเครื่องมือเครื่องใช้นะครับที่จะต้องใช้หน้างาน ก็เป็นการค่อยๆหมุนเวียนนะครับทำกำไรแล้วก็เอามาปรับใช้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การเตรียม ที่ระบายกระจาย รายได้แล้วก็เป็นที่ระบายสินค้าของฟาร์มนะครับก็จะไปตั้งที่โรงพยาบาลนะครับตลาดคนวังของตลาดอำเภอวังโป่งนะครับ ก็ผู้ขายก็จะเป็นผู้สูงอายุครับเป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปนะครับหรือเป็น ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้สังขารร่างกายนะครับในการทำงานนะครับ พิทักษ์ครับ พิทักษ์ได้ รับฟังการอธิบายที่มาที่ไปของเก่งแล้วก็วัตถุประสงค์ของเก่งในการที่จะทำแบบนี้ โดยที่ใช้วิธีการนี้ ด้วยศาสตร์พระราชา บนฐานเศรษฐกิจพอเพียงอย่างจริงจังตั้งแต่เริ่ม เริ่มตั้งแต่คน มาสถานที่ แล้วก็มาวิธีการ แล้วก็ปฏิบัติการ แล้วก็องค์ความรู้ พอเป็นองค์ความรู้เสร็จปุ๊บอันนี้คือ copy man and copy model ในพื้นถิ่น โดยคนพื้นถิ่น โดยสภาวะพื้นถิ่น แล้วก็ทรัพยากรมนุษย์พื้นถิ่นที่อยู่รอบๆกันเนี้ยรวมกันเป็นหนึ่งโมเดล พร้อมที่จะให้เป็นคนเรียนรู้ในอนาคต แต่วันนี้เราต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้าไม่มีวิญญาณ จะไม่มีร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายและวิญญาณจะไม่มีผลของกรรม แบบเดียวกันกับที่เรากำลังทำอยู่ เกษตรอินทรีย์คือความมั่นคงของมนุษย์ คือความหมายของคำว่าพอเพียง และคำว่าเคมีภัณฑ์ ที่ต้องเอามาปรับใช้แก้ไข ยกเลิกเพิกถอนในสิ่งที่ไม่เป็นคุณกับเรา ช่วยผมเริ่มที่วังโป่งกับพี่สมานกับทุกคนที่อยู่ที่นี่โอเคไหมครับ รับปากแล้วนะ ตายเผานะตายเผานะ ก็อันไหนที่จะเอาไปถ่ายเอกสารก็เอาไปถ่ายไว้นะครับ ครับมีเป็น2อันใช่ไหมครับมีมติที่ประชุม แล้วก็มี ข้อบังคับ แล้วก็โครงการแนววัตถุประสงค์อันนี้อาจจะต้องมีแก้นะครับเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องมีแก้นะเพราะว่าครูแกพิมพ์ผิดเยอะ
ไว้ก่อน
ครับ ครับแต่ก็ใช้ได้เพราะว่าใช้บนความเข้าใจ ครับ ครับ อันนี้ คืออันเนี้ยคือคนที่จะลงมาตรงนี้จริงๆก็คือท่านยุวัฒน์วุฒิเมธี นะครับแล้วก็คนที่สนับสนุนจริงๆก็คือพ่อตุ้มกับแม่เต่าซึ่งอันนี้ผมขอสงวนนามไว้ก่อนนะครับเพราะท่านอยู่ในอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วพบกับพวกเราที่สมานฟาร์มนะครับ เกษตรอินทรีย์เพื่อความมั่นคงของมนุษย์ครับ หมอพูด
มาพูดแทน
ครับเหมือนในเจกิฟเลย เสร็จหมอยื่นบอกว่านี่ดีกับสุขภาพนะ ต่อไปเราจะมีข้าวกข43จากสิงห์บุรี ข้าวกข43น้ำตาลต่ำทุกโรงพยาบาล สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน หมอพูดเราผลิต แล้วกำไรแบ่งสร้างที่พักให้กับญาติผู้มาเยี่ยมผู้ป่วยประจำ พักกลางคืน จะได้ไม่ต้องไปรับเชื้อในห้องผู้ป่วย เนาะ นี่ก็เป็นแรงงานเรานะครับที่วันนี้น้าไก่ถูกน้าปุ๋ยสั่งนะครับผมไม่กล้าสั่งแกฮะผมให้น้าปุ๋ยสั่ง ก็มาเลยครับ จริงๆน้าไก่บวชเนาะบวชแล้วก็เพิ่งสึก
ทำไมผมยาวไว้ข้างบน
นะฮะ บวชแล้วก็สึกมาก็อยู่บ้านพักนึงนะครับ หัวร้อนนะครับ เพราะว่าไม่มีผมรอผมขึ้นก่อนค่อยมา น้าไก่เองตอนนี้น้าไก่อายุเท่าไหร่นะ
62ครับ
เท่าไหร่นะ
62
62 ปีนะครับ นี่ก็วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นต้นแบบนะครับก็จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับอันนี้คืออาพิทักษ์ พุทธลักษณ์นะครับ ก็เป็นหัวหน้ากลุ่ม ชุมชน อะไรนะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์คือความมั่นคงของมนุษย์ตำบลวังสาร อันนี้ พี่สมานหลวงจันทร์นะครับที่เรารู้จักกันนะครับก็คือเป็นประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์ เพื่อความมั่นคงของมนุษย์กลุ่มตำบลวังโป่ง นะครับแล้วก็ตัวผมเองผมเป็นประธานกลุ่มของตำบลวังหินนะครับ ฉะนั้น3กลุ่มเนี่ยมีเมนหลักการทำงานคือที่นี่นะครับที่นี่จะเป็นทั้งศูนย์เรียนรู้ศูนย์ประชุมนะครับแล้วก็ศูนย์ถ่ายทอด องค์ความรู้นะครับที่เป็นลักษณะขององค์ความรู้แบบปฏิบัติการ นะครับเพื่อให้ รู้จริงทำได้ใช้เป็นพึ่งพิงเผื่อแผ่ได้ ในรูปแบบ รูปธรรมนะครับไม่ใช่นามธรรมนะครับ ทุกๆอย่างที่นี่นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นวัสดุเหลือใช้มันเป็นของที่ทิ้งร้างนะครับแม้กระทั่งหญ้าแฝกที่ลมพัดกระต๊อบพังก็เอาเก็บมาทำใช้ได้นะครับ แล้วพบกับพวกเราทุกคนนะครับที่สมานฟาร์ม อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ พี่ต้นอายุเท่าไหร่
9
69ครับปีหน้าก็เกณฑ์ทหารเนาะ
ครับ
69ปีหน้าเกณฑ์ทหาร ก็สุขภาพนะครับสุขภาพนี่คือ มีปัญหาที่กระดูกโครงสร้างนะครับแต่ น่าจะโดนเมียตีนะครับ แล้วก็กระดูกผิดรูปทรงนะครับแขนข้างนี้ก็จะปวดเป็นประจำนะครับ ปวดเป็นประจำแล้วก็ทำงานไม่หยุดนะครับเป็น อันนี้ผมเรียกว่า หัวหน้าชุดงานเร่งงานให้ผมนะครับคือถ้าเกิดมีแต่ต้นอยู่ที่ไหนมันจะเสร็จเร็วนะครับเพราะแกไม่หยุดครับแกจะหยุดตอนแกทำท่าจะเป็นลมครับ นี่คือคนอายุ เกือบ70แล้วนะครับ
สั้น
ก็ ต้องดูแลกันไปนะครับเพราะว่าแก ต้องเลี้ยงหลาน
เก็บใส่
5-6 คนนะครับ ก็ต้องช่วยแกนะครับ มาช่วยกันครับ มาทำแทนพ่อของเรา ด้วยกันครับ ทำที่นี่ก็ได้ที่บ้านก็ได้ที่ไหนก็ได้ ทำทิ้งไว้ครับ ก่อนเราจะจากโลกนี้ไป ประมาณนี้ซุ้มที่3ใช่ไหม ซุ้มแรกนี่เราไปตั้งที่ไหนก่อน
ที่โรงพยาบาลวังโป่งครับ
ที่โรงพยาบาลวังโป่ง ท่านผอ.มีวิสัยทัศน์ร่วมกับพี่ดีแล้วนะ ท่านว่าไงบ้าง
ท่านเห็นความตั้งใจผมส่งภาพให้ท่านดูตั้งแต่การผลิตทุกขั้นตอนของการผลิตผักนะ
ครับ
ท่านพอใจนะครับ ก็ขออนุญาตเอาซุ้มไปตั้งขายว่าจะไปขายประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ครับ
แกก็อนุญาตละ
โอเค แล้วเห็นบอกว่าถ้าเราขนไปไม่ไหวท่านจะ
ให้คนทางโรงพยาบาลมาช่วยนะครับ
นั่นแหละครับเพราะว่าน้ำหนักที่พี่สมานทำนี้น่าจะอยู่ประมาณ ตันเศษๆเนาะ
ไม่ใช่คน6 คน
<laughs> หกขนยกนะครับเดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ของ น้า อะไรนะผมสั้นๆน้าสะอาดมีเทรลเลอร์นะครับยกต่ำหน่อยแล้วก็ลากไปตั้งกันนะครับก็เป็นจุดระบายเนาะพี่เนาะจุดระบายแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับให้ชาวบ้านพื้นถิ่นได้รับรู้ว่าคุณประโยชน์ของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันดียังไงแต่เราไม่พูด
กินขนุนอร่อยมากหวานกรอบ
แล้วอันนี้เป็นไงที่จันส่งมา
อร่อยมากค่ะ
แต่ต้นรักใส่กระเป๋ากลับบ้านไปแล้ว
แต่ทำเป็นถุงลูกทำเป็นถุงเล็กๆน้อยๆเอาไปฝากลูกฝากหลาน จันเขาอุตส่าห์สั่งมาให้ อันนี้ย้ายเข้าในหมดเลยเหรอ
จ้ะ
นี่ทำเป็นครัวเป็นโรงอาหารแล้วเนาะ
นี้ก็จะทำครัว ถ้าอยากกินแล้วก็มาทำเอา
แล้ว ตอนนี้รู้ตัวหรือยังว่าหัวหน้าจะให้ทำอะไร
ยังค่ะ
รู้เลยนะเป็นแม่ครัวเตรียมทำกับข้าว
ทำอะไร อ่า
นะครับพอ4 โมงปุ๊บต้องเข้ามาอยู่ในครัว เตรียมกับข้าวให้พวกเรา
จ้า
นะ
จ้ะ
เป็นแม่ครัวเลยครับ
นะเราไม่ได้เป็น
คือ
ไหน
ไม่ต้องหิ้วครับเราอะ คนที่สอง นะครับ
ผม
เพราะว่าจะให้พักร้อนไวนะครับ62แล้ว
พักร้อนรู้ไหมอะไรน่ะ ทำดอกไม้จันทร์
พักแดดไง
เผาเจ้าของ
มีผัวเหรอลูกเรามี จะทำโต๊ะล่างวางของ
พี่ทักผมฝากเอาอะไรเช็ดให้ผมหน่อยมีไหม ซับๆให้ผมเนี่ยเอาตัวนี้ดีกว่า
อันนี้จะเอาไว้ใช้โต๊ะ
ครับ
ตรงนี้ไปเอา
จะได้ไหมลุงต้น
จังเลย
เนาะลุงต้นต้องเอาไปทิ้งไม่ใช่หรอ โอ้โหพี่จันเสียใจเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไม่ต้องเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง เอาไปให้ตัวเล็กกินด้วย
โคตรอร่อยจริงๆที่แกมากิน
ตาขอหนูจ้า
อร่อย
เอาไว้นั่นถ้าบอกของแก
ฮะ
อร่อยอร่อยครับ
ยายทำ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยกว่านี้ยายทำ
ตอนนี้พี่หมานก็พาคนงาน
ไม่ ไปก็ต้อง กินที่บ้าน
เข้ามาทานข้าว
โอ้
เบรกมันแตกแล้วตา
ในโรงอาหารใหม่นะครับโรงอาหารใหม่เราก็ มีโต๊ะแล้วนะครับก็แบ่งจากโต๊ะที่ใช้ล้างผักนะครับใช้คัดแยกผักนะครับมาเป็น
ขอบคุณค่ะ
โต๊ะกับข้าวตัวหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยขึ้นนะครับดูว่าดูดีขึ้นเนาะ
รู้สึกเค็มๆนะที่มือตาเนี่ย
ทานข้าวบนโต๊ะเนาะไม่ต้องนั่งกับพื้นแล้วเนาะ
จ้ารู้สึกมันเค็มๆนะเนี่ย ที่มือตา
โอ้ลืมล้างมือ
อย่างนั้นถ้าฉันไปกินกับตาต้นนี้ฉันต้องแกมาอาหารกันไปเลยไม่ให้แกทำแล้ว
นี่กับข้าวพวกเราครับ
กลัวแกไปจับเมียแล้วนำมาทำอาหารเรากิน เราไม่มีผัวเนี่ยเราปลอดภัยไง
โอ้ลืมล้างเลย
ไปล้างจาน
ตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ล้างเลย
ล้างจาน
โอ้ย
อร่อยไหมลูก
บางวันก็
นี่ก็ แบ่งใส่ถุงนะฮะขนมที่จันนะครับซื้อมาฝากนะครับ แบ่งใส่ถุงเอาไปกินหน้าทีวีนะครับหลังทานข้าวเย็น
อืม
เอาไปให้ฝากลูกฝากหลานนะครับ
เออ
อะไรนะแม่คุ้ม3 วัน โอ้
อย่า
แล้วพรุ่งนี้จะไปหาหมอนั่นเลยเดี๋ยวค่อยเอามาด้านหน้ากับมาเก็บตังค์มาเอาตังค์เอง
เออ ไปได้เอา